สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่ที่ทอสคาน่านะคะ ลื่นไหม
มันร้อนพอ
อ่ะร้อนใช่เหรอ เอาไป อันนี้น้ำร้อน อันนี้จะเป็นน้ำเย็น
น้ำเย็นใส่
อ่า วันนี้นะคะเป็นวันครอบครัวนะคะ ทุกคนเราก็คือพาครอบครัวมาพักที่ทอสคาน่านะคะ
อย่ามาถ่ายของแม่
ไม่ถ่ายหรอกไม่เห็นหรอกตอนนี้คุณยายเขาแก้ผ้าไงเขาบอกอย่าถ่ายของเขานะเขาอาย อันนี้ก็คือเรามาพักลาเคสตามั้งไม่รู้ว่าออกเสียงถูกไหมคือในทอสคาน่าวิราวิเร่ใช่ไหมฉันอ่านถูกปะในเครือของทอสคาน่าเองอ่ะคือแบบเยอะมากๆทุกคนนะคะ แต่ว่าวันนี้เรามาพักคือลาเคสตานะคะ เราจองทั้งหมดคือ สาม ห้องพัก หก คนนะคะแต่ว่าคนละตึกเดี๋ยวเราจะพาไปดูต่างๆ จริงๆอยากพักหลายห้องพักมากแล้วห้องพักมันก็จะมีหลากหลายให้เลือกเลยเนาะสำหรับใครที่อยากจะไปพักนะคะ สามารถไปดูได้ที่เว็บไซต์นี้ได้เลยนะคะของ Toscana หรือว่าไปดูในเพจของ Toscana ก็ได้นะคะ คือมันจะมีให้เลือกเลยเป็นบ้านเป็นแบบ pool villa ก็มีนะคะ หรือว่าจะเป็นแบบ town ก็มีเนาะเดี๋ยววันนี้เราจะเก็บบรรยากาศให้นะคะ คือตอนแรกอะว่าจะไม่ถ่ายคลิปแล้ว เพราะว่ามากับครอบครัวอยากจะแบบว่าเฮ้ยให้ความสุขกับครอบครัวเนาะแต่ว่าเฮ้ยมันสวยจริงๆ เราอยากให้ทุกคนเห็นบรรยากาศเห็นห้องพักอะไรต่างๆ ด้วยเป็นการรีวิวให้ทุกคนดูด้วยเนาะ หัวกระเซาะกระเซอมากเพราะว่าดิฉันเพิ่งมาถึงแล้วก็ก่อนหน้านี้ไปกินข้าวนะคะ อีกโซนฝั่งหนึ่งห่างกันประมาณ สามสิบ กิโลนะคะ ชื่อร้านว่าบ้านนอกคอกนา อันนี้เป็นร้านที่เราชอบมากเพราะเราชอบส้มตำที่นั่นมาก I love น้ำปลาร้าที่นั่นมากน้ำปลาร้านัวมาก โอเคค่ะเดี๋ยวเรารีวิวห้องพักให้ดูเนาะทุกคนอยากจะให้ดูนะคะ อันนี้คือห้องพักของเราเดี๋ยวเราเปิดเข้ามาก่อนเลยละกัน อันนี้ห้องพักของเรานะคะ เป็นโซนตึกดีเนาะแล้วก็เปิดเข้ามาประตูก็ใหญ่อลังการมากแม่เหมือน safe house นะคะ ตรงนี้ก็จะเจอ sink นะคะ ไว้ทำอาหาร cooking เบาๆล้างมือเนาะฝั่งทางนี้ก็จะมีห้องน้ำนะคะ อีกห้องหนึ่งที่เป็นห้องสุขาเนาะเอออันนี้ห้องสุขานะคะ เออใช้คำอะห้องสุขานะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ ชุดเราก็จะใส่แบบเหมือนเดิมบ่อยๆหน่อยเพราะว่าช่วงนี้กำลังทำเป็นแบบ fast fashion เนาะลด fast fashion นะคะกับตัวเอง หน้าก็จะตุ้ยๆหน่อยนะทุกคนเพราะว่าก็กินเยอะนั่นแหละ <laughs> แกมันเป็น feel บ้านนะคะ ใหญ่มาก อันนี้เราจองมาในราคา ห้าพันเจ็ดร้อย บาทต่อคืน แต่ทีนี้ในเรื่องของราคาเราว่ามันน่าจะปรับลดกันได้เนาะ เตียงใหญ่มากจริงๆ เตียงพักได้ สาม คนเลย แต่ว่าถ้า สาม คนอะเหมือนเขาจะบวกเขาเรียกนะคอร์สแล้วก็ราคาเพิ่มนะคะ เพราะว่าเหมือนมันจะมีในเรื่องของอาหารเช้าให้ด้วยไงนะคะ นี่เป็น <laughs> ยังไม่ได้เก็บของกันเลย สวยมากดี ชอบฉันอยากอยู่สักสองสามคืน แต่ว่าที่บ้านว่างแค่คืนเดียว ที่บ้านไม่ค่อยว่างนะคะ เพราะว่าเขาติดงานเนาะเออก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ แต่ว่าเราจะไม่เห็นคุณยายเพราะว่าคุณยายโป๊อยู่ เป็นไง มันจะได้ผ่อนคลายไม่ใช่เปิดน้ำหนูอ่ะเวลาเมื่อยอ่ะหนูจะแช่อ่ะอืม
แช่นานๆ
แช่ให้มันผ่อนคลายเหมือนเราประคบร้อนอ่ะ
อืม
โอ้ยอ้วนเหมือนกันนะเนี่ย ใครบอกว่าไม่อ้วน
ว่านนะ ไม่กินอะไร
เดี๋ยวจะพาไปวิ่ง
วิ่งไหวเลยเว้ยแม่
เนี่ยปั่นจักรยานตรงเนี้ย ทุกคนเรา love วิวตรงนี้มากเลยอ่ะ ธรรมชาติ <laughs> แต่ก็คนเยอะนะ อันนี้มาอีกอาคารหนึ่งนะคะทุกคน ก็คือวันนี้อย่างที่เราบอกจองไว้สามห้อง อันนี้จะเป็นอาคารสี่ แดงอันนี้ก็จะเป็นห้องพี่น้องเขาอยู่ด้วยกัน เอ้า ขอคีย์การ์ดหน่อย นี่ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งนะคะ รีวิวก่อน ว้าว ใหญ่เหมือนกันนะ แต่อันนี้ก็คือจะเป็นชั้นด้านล่างนะคะ ชั้นหนึ่งเลยเนาะ อุ้ยตรงนี้มีระเบียง อุ้ยดี อันนี้มีความแบบมีระเบียงด้านนอก นั่งได้นะคะ อุ่นเลิศนะ ห้องน้ำเหมือนเหมือนกัน ฟึบมีอ่างอาบน้ำนะคะ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็มีชักโครกเหมือนกัน อันนี้เป็นห้องที่สามของเรานะจ๊ะที่จองมา ก็ห้องจะคล้ายๆกันค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นชั้นล่าง อันนี้ข้อดีของอาคารสี่นะคะ ก็คือเขาจะมีลิฟต์เนาะ ก็คืออยากจะบอกว่าสำหรับใครที่แบบพาผู้ปกครองมาพักหรือว่าคนแก่มาพักอ่ะ ก็ request นะคะ หรือว่าสอบถามมาก่อนว่าตึกไหนมีลิฟต์นะคะ จะได้แบบไม่ต้องเดินขึ้นเนาะ เมื่อกี้คือเอ็นดูคุณยายเวอร์ต้องเดินบันไดขึ้นนะคะก็คือเหนื่อยมาก
ตั้งแต่นอนก่อน
อุ้ยทำไม หน้าฝั่งนี้ดีหน่อย <laughs> แสงเยี่ยม ทุกคนคะ ตอนแรกเราว่าจะไปปั่นจักรยานเล่นใช่ไหม แต่คือจักรยานโซนตรงนี้นะคะ โซนตรงนี้ โซนตรงนี้คือ
ไม่รู้ว่าเรียกอะไรเหมือนกันมันเยอะไปหมด
เออ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ แต่ว่าจักรยานอะปิดหกโมงเย็น แล้วก็คงปั่นไม่ได้แล้ว เดี๋ยวไปเดินเล่นข้างล่างเอาละกัน อ๋อ มันเหยียบแบบนี้ได้แม่ นี่ลองนั่งนะคะทุกคน พอนั่งมันสนุกอีกแบบ เราก็จะยืนพอดี
เออเนาะไหนดูอันนี้ที่
ไอเดียมันขี้กลัวเนาะ สนุกอะ
โอ้ย
ขาไม่ถึงเนี่ย ไอ้จายอยากจะอ้วกแล้ว เออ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 อ่าปล่อยมา อุ้ยมันหนักอ่ะ ไอ้อุ้มอ่ะ <laughs> หนูไม่ลงอ่ะ ไอ้อุ้มมันหนักอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวฉันขยับรีบๆ โอ๊ย โอ้ยเหนื่อยจังวะ ได้แล้ว ไอ้อุ้มมันหนักอ่ะ ไม่เอาอะไรพิซซ่าฮาวายเอียนหรอ จริงๆอะหนูชอบเพปเปอโรนีแต่ว่าเพปเปอโรนีไม่มี
กินหมดแล้ว
งั้นก็ Hawaiian เพิ่มชีส
ไอ้ กินหมดแล้ว
สลัดไหม กินผักกันหน่อยไหม ตอบได้เร็วมาก คิดหน่อยก็ได้
อืม
แม่ดู มาแข่งกันไหม เฮ้ย ไหนเดียลองทำดิ <laughs>
หนูได้กลิ่นแบบปกติเอามานี่หนูกินเองก็ได้หมูอ่ะ
อ้าวเหรอ แหม เอาแม่เคี้ยวให้หน่อย หนูจะได้รู้ว่าเพื่อนหนูคิดไปเอง ตอนนี้เรากำลังชิมหมู ฉันว่าหมูมีกลิ่น ใช่ไหม หมูมีกลิ่น ด้วยความที่บ้านเคยเลี้ยงหมู <laughs> ก็เลยรับรู้ <laughs> ว่าหมูตัวนี้เหม็น เต็มสิบให้หก <laughs> เยอะไปเหรอ ห้า ไม่เป็นแล้วแต่คนอ่ะ ไม่กล้าพูดอีก บางคนเขาอาจจะชอบก็ได้
ชอบกินแรง
อาจจะชอบว่าเออก็อาจจะชอบรักแบบแบบนี้ก็ได้ ก็คือปลากระพงอร่อยค่ะทุกคน แนะนำว่าสั่งปลากระพง <laughs> แล้วก็ขนมปังอบชีส ตัวหนูแข็งโป๊กยังก็ท่อนไม้ ยืดไม่ได้เลยอ่ะแม่ข้างนี้อย่างนี้ใช่ไหม
หายใจเข้า ตั้งขึ้นมาถ้าไม่ไม่ได้จริงๆก็เอามือช่วยจับดึงนะคะ
แม่ดันหน่อย
อย่างคนที่นั่งทำงานคอมทั้งวันนะคะ
กดกด
ที่นั่งของเรา
โอ้ยตัวหนูแข็งมาก
นะคะ ไม่ว่าจะเป็นระดับการมองจอ การวางขา การวางแขนนะคะ
เดี๋ยวตายนะ
มันจะมีอยู่ในอินเทอร์เน็ต
นี่ไงเดียไปเรื่อยกับเพื่อน <laughs> มานี่ค่ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปั่นจักรยานกันจ้า แต่ว่าคือสภาพเพิ่งตื่น ตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงกว่าแล้วนะ จะรอกับจักรยานสีส้มไหม น่าจะง่ายกว่านะ น่าจะยางดีกว่า แรงมากทุกคน โอ้ยอากาศดีมาก แต่ใดๆคือ เราต้องเบรกขวามือนะคะ แล้วฉันกลับก็อยู่อ้ายเบรกไม่ทัน อ๋อ อย่ามาแซงฉันนะ <laughs> ไปทางไหนดี ออกขวาไหม ขวาขวาขวา ทุกคนอากาศดีมาก แนะนำให้ตื่นตอนเช้ามาปั่นนะเพราะเขาเริ่มเปิดตอนหกโมงเย็นจนถึง ห้าโมงเนาะช่วงเวลานี้นะคะ อืม ประมาณนี้นะ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะปรับเวลาใหม่ไหม ซึ่งเวลาเก่าเขาประมาณแบบเจ็ดโมงถึงหกโมงเย็นอะไรอย่างนี้นะคะ แค่ ทุกคนนะคะ วิธีจะทำให้มันง่ายที่สุดในการขึ้นเนินก็คือ ลงแล้วก็เข็นจ้ะ แกมันหายเหนื่อยนะ เอาจริงๆ ตอนแรกฉันนึกว่าจะเล่นๆนะ แต่ไม่ได้ปั่นจักรยานมาหลายปีแล้วอ่ะ โอ้โห หลายปีตั้งแต่เรียนมหาลัยอ่ะ ก็คือตุยจ้ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทุกคนคะก็กลับมาถึงบ้านแล้วเนาะเดี๋ยวมาปิดคลิปนิดนึงนะจ๊ะโอ้ไม่ได้ถ่ายปิดคลิปเลยมัวแต่ว่าพออยู่กับครอบครัวบางครั้งเราก็ลืมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเซลฟี่โน่นนี่นั่นบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทริปครอบครัวทริปแรกเลยนะคะ คือเราไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไหนด้วยกันเลยเพราะว่าหนึ่งคือด้วยสถานะทางการเงินที่บ้านนะคะ ก็คือเขาจะไม่ค่อยชอบเที่ยวแกเดี๋ยวเป็นนะฝุ่นอะไร ฝุ่น โอเค คือเขาไม่ชอบเที่ยวเพราะว่ามันจะเปลืองเงินเนาะ อันนี้ก็คือเราออกเองทั้งทริปเลยนะคะ เป็นทริปใกล้ๆบ้านเขาใหญ่เองนะคะ แล้วก็ขับรถไปประมาณเกือบสองชั่วโมงก็ถึงแล้วเนาะ อืม ไปง่ายมากนะจ๊ะ แล้วก็ที่เราไปก็คือเขาเรียกว่าทอสคาน่านะคะ ที่เราบอกเนาะ แล้วก็โรงแรมนะคะ ราคาเซต้านะคะ ดีมาก และอีกอย่างหนึ่งทอสคาน่าวิลเลจเนี่ยคือเขา อ๋อมีโครงการบ้านและคอนโดด้วยแกก็แบบ ไม่มีตังค์ซื้อ แบบเริ่มต้นยี่สิบล้านสี่สิบล้านร้อยยี่สิบแปดล้านคือแบบแกฉันอยากได้แบบ เฮ้ยผู้ชายใครสักคนมาซื้อให้ฉันหน่อยได้ไหมแต่ไม่มีหรอกพูดไปก็ได้ ดีมากอยากอยากอยู่อ่ะอยากอยู่ที่นั่นชอบ I love การปั่นจักรยานมากดีมากนะคะแล้วก็สำหรับทริปนี้นะคะที่เรากลับมาบ้านตอนนี้ก็ยังอยู่บ้านเลยอยู่บ้านหลายวันเลยนะคะช่วงที่เรามาอยู่บ้านช่วงนี้นะคะก็คือกลับบ้านหลายวันหน่อยประมาณสิบ สิบวันนะคะโดยสิบ สิบกว่าวันเออก็ถือว่านานสำหรับเรานะคะเพราะว่าปกติเนี่ยจะกลับมาไม่เกินสามวันแล้วก็ต้องแบบไปเคลียร์งานต่อกรุงเทพต่ออย่างที่รู้กันก็คือดิฉันชอบอยู่คนเดียวนะคะแต่รอบนี้คือแบบมาดูแลคุณยายนะคะคุณยายปวดหลังด้วยแล้วก็วันนี้พาคุณยายไปกายภาพบำบัดนะคะทุกคนดีมากนะคะชื่อคลินิกว่า วงวิบูลนะคะคลินิกกายภาพบำบัดนะคะ อยู่ที่สระแก้วนะคะ ดีมากๆนะคะ ถูกด้วยเออของคุณยายเนี่ยหกร้อยบาทนะคะ ก็คือเขาจัดในเรื่องของกระดูกให้ด้วยนะคะ แล้วก็ดูแลในเรื่องของแบบข้อต่อทุกอย่างเลย แล้วก็ในส่วนของของเรานะคะ ก็คือ แปดร้อย บาทนะคะ ก็คือของเราเนี่ยมีปัญหาเรื่องต้นคอนะคะ ก็คือเออกระดูกมันค่อนข้างที่จะติดนะคะ อันนี้เราไม่รู้เหมือนกันก็คือพูดง่ายๆว่ามีปัญหาตรงต้นคอคอบ่าไหล่นะคะ แล้วก็มีปัญหาในเรื่องของสะบักกล้ามเนื้อสะบักอ่อนแรงนะคะ ก็คือ ดีอ่ะแกปังนะคะ ดีมากๆเลยแนะนำว่าถ้าใครอยู่สระแก้วก็สามารถ search ชื่อใน Google ก็จะขึ้นนะคะ อืม อยู่แถว Big C แมคโครนะคะ แถวๆนั้นนะคะสำหรับนะคะ คนแก่ที่บ้านหรือว่าผู้สูงอายุที่บ้านนะคะ มีปัญหาปวดหลังปวดข้อขานู่นนี่นั่นก็แนะนำว่าลองไปนะคะเอ่อคลินิกเทคนิคกายภาพบำบัดนะคะ ที่เขาเป็นนักกายภาพบำบัดจริงๆนะคะ อันนี้ช่วยได้เยอะมากๆนะคะ หรือว่าถ้าใครแบบว่าอ๋อมีปัญหาในเรื่องของงบนะคะ ก็สามารถไปตามโรงพยาบาลได้นะคะ ประจำจังหวัดก็คือได้เลยเนาะ อันนี้ก็คือจะดีมากๆ ดีกว่าการไปนวดนะคะ เพราะว่าบางครั้งการที่นวดเองก็รู้อยู่ว่ามันอาจจะหายแป๊บๆเนาะ หายแบบวันสองวันเดี๋ยวก็กลับมาเป็นอีกแล้วนะคะ แต่ว่าการที่เรากายภาพบำบัดเราก็สามารถกลับมาเป็นได้เนาะ เพราะว่าเราทำงานนะคะ เออ แต่ว่าการที่เราไปหากายภาพบำบัดเนี่ยเขาจะแนะนำได้ตรงจุดนะคะ เพราะว่าเขาเรียนมานะคะ ก็แนะนำว่าไปคลินิกเทคนิคกายภาพบำบัดนะคะ หรือว่ากายภาพบำบัดคลินิกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ได้หมดเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ดิฉันก็ขอปิดคลิปตรงนี้นะคะ ก็อย่าลืมดูแลผู้สูงอายุที่บ้านนะคะ เขาก็จะมีภาวะเหงาๆหน่อยนะคะ เป็นเรื่องธรรมดาของวัยทองนะคะ ก็ดูแลเขาหน่อยนะจ๊ะ บ๊ายบาย